ถามก่อนคุณเหมียว หลุด rate ถ้าหลุด rate ยังเอาต่อใช้ได้ตัวใช่ไหมถามเผื่อไว้ก่อน เปิ้ลไหมเปิ้ลไหมเปิ้ลไหม ไม่เบิ้ลด้วยอ่ะ
我乃云岿山13代盟主。
เอ อ มา เออ 69 69ออกให้ตรงนะมึง ออกให้ตรงนะมึง เออกงนกมาเลี้ยว เอาอโปให้ครบเหรอ <laughs> รู้ไว้นะ ถ้าหมีแพนด้าไม่ออกคุณโซนอ่ะ คุณเหมียวเขากินไปหมดแล้วน่ะ ออกทองอีกนี้ตลกดีนะ เอาต่อให้เพชรหมดเลยเหรอ เอาเฮ้ย <laughs> อ้าวคุณเหมียว ตรงมะเนี่ย
此次前来所为何事？
ตรงอีกอ่ะโอ้โห ไปเลย
待我补。
เอาต่อเลยเหรอ โอ้โหสแต็กอยู่9อ่ะ19เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วอะไรเนี่ย ไม่ได้เอด้วยนะ
交给我吧，
12 เอา
领导就应该身先士卒。
เจ้าของช่องจะเป็นลมแล้ว